วันนี้พี่ดีนี่จะมาอวดเบื้องหลังน่ารักแสนซนของครอบครัวพี่ดีนี่กันนำทัพด้วยเจ้าหนูน้อยพีเจ ฮึบส่วนนี่ก็พ่อพุฒกับแม่จุ๋ยเองครับ ระหว่างรอพีเจมาเล่นกับพี่ดีนี่เถอะ เอาไหนแกล้งกันซาลาพี่ดีนี่ไม่น่ารักหรอ สนุกใหญ่เลยนะยังไม่ถึงคิวเนี่ย โอ้เริ่มถ่ายกันแล้วดูตั้งใจกันมากๆเลยนะคะพรีเซนเตอร์ของเราน่ารักใช่ไหมล่ะครับ นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะ ปีนี้ดีนี่ยังมีสินค้าใหม่อีกเพียบ ยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย ไหนแกล้งกันซาลาพี่ดีนี่ไม่น่ารักหรอ สนุกใหญ่เลยนะยังไม่ถึงคิวเนี่ย โอ้เริ่มถ่ายกันแล้วดูตั้งใจกันมากๆเลยนะคะพรีเซนเตอร์ของเราน่ารักใช่ไหมล่ะครับ นี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มนะ ปีนี้ดีนี่ยังมีสินค้าใหม่อีกเพียบ ยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย